วันนี้ค่ะเราไปดู status หัวใจของหนุ่มโดมเรมอนน้องโดมจารุวัฒน์ค่ะ
โดมเรมอน
ตอนนี้เป็นหัวใจนะของเขาเป็นสีชมพูนะเอออ่ะไปดูข่าวนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาออกตัวแรงเลยนะคะ ว่าตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูค่ะเพราะมีรุ่นน้องเสียงดีค่ะ น้องพรีนรวิสรารัตน์เป็นกำลังใจชั้นดีค่ะ
อืม แค่ชื่อก็สวยแล้ว
<laughs> สวยไหมล่ะแต่หนุ่มโดมจารุวัฒน์เขาก็บอกว่ายังไม่อยากรีบใช้
รวิศรรัตน์
status แฟนนะคะน้องเสื้อเหลืองค่ะเมื่อตะกี้นี่ที่เห็นแวบๆนะคะตอนนี้เขาก็นี่นั่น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 น้องพรีนน้องพรีนนะคะเพราะว่าเขายังไม่ออกตัวแรงยังไม่ใช้
ไหนคนไหนอะเสื้อเหลืองวะ อ้าว แวบไปแล้วนั่นนั่นนั่นเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง อืม
status ว่าแฟน เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะมองว่าเอ้ยแรงไปเปล่านะ
อืม เฮ้ยหน้าตาคล้ายๆกัน
ซึ่ง คล้ายๆกัน
<laughs> เออ
<laughs> น้องน้องพรีนจะดีใจไหม <laughs> ไม่ไม่น้องน้องน้องโดมก็น่ารักอยู่ไง ซึ่งซึ่งน้องโดมเขาก็บอกว่าน้องพรีนเนี่ยเป็นสาวในสเปคเลยนะคะ
อ่า
คุยแล้วก็แบบรู้เรื่องคลิกกันทุกเรื่องด้วย แต่ยังคงต้องใช้เวลาคุยกันไปอีกนานๆ ศึกษาดูใจกันไปนอกจากแฟนๆ
จ้า อ่า
จะเซอร์ไพรส์ข่าวนี้แล้ว เราสองคนก็เซอร์ไพรส์ แล้วมีอีกคนหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ค่ะก็คือคุณแม่ของหนุ่มโดมนั่นเองคือได้รู้ข่าวนี้ไงคุณแม่เนี่ยเงียบหายไปนานถึงสามวันไง
เออ เฮ้ยทำไมแม่ตกใจเหรอ
ช็อกช็อก
<laughs>
ก็ช็อกครับ แม่มีความช็อก หายไปจากโทรศัพท์ไปสามวัน <laughs> คือจริงๆก่อนหน้าที่จะขึ้นโชว์นั้นนะแม่แม่ก็รู้ผมก็เล่าให้แม่ฟังบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรขนาดนั้นเขาก็คงรู้ว่าเขาก็คงกลัวแบบโทรมาถามแล้วเราไม่กล้าตอบกลัวเราเขินอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยกล้าโทรมาหลังๆผมก็รีบโทรหาอะไรเงี้ยโทรชวนคุยจริงๆเราก็ไม่ได้อะไรครับเราไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่าแล้วก็ทุกๆอย่างอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็ดูแลครับดูแลอย่าง มีอาจจะแบบไปรับไปส่งบ้างอะไรเงี้ยสมมติว่าเรามาซ้อมงานด้วยกันอะไรเงี้ยน้องก็ถามเออกลับยังไงอะไรเงี้ยบางทีน้องบอกว่าเออต้องนั่งแท็กซี่กลับอะไรเงี้ยเราบอกเอออย่าเลยเดี๋ยวไปส่งดีกว่าอะไรเงี้ยคือเป็นอารมณ์แบบว่าช่วยดูแลคุณแม่เขาครับ